สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาฝึกสเก็ตบอร์ดวันที่2นะครับ
เริ่มเลย
เริ่มเลยครับ
ถนนเป็นไงเรียบไหมลูก
เรียบมากเลยครับ
อ่ะ เริ่มเลย ถนนเรียบดีเนาะ เป็นไง ถนนเส้นนี้ฝึกดีไหมลูก
ติดดีมากเลยครับ
เพราะอะไรเพราะอะไร
มัน ยางมันดีนะครับ ยางถนนดีไม่มี พวกเศษนี้ก็มีก้อนหินนะครับแต่พวกนั้นไม่มีก้อนหินเลยครับไถสบายเลยครับ
ไถสบาย
ใช่ครับ
ถนนเขาสร้างใหม่
ใช่
เลยไถดีใช่ไหม
ครับ ไม่มีพวกเศษก้อนหินเลยครับ
ชอบไหมถนนเส้นนี้
ชอบครับ นี่ครับ มันติดดีมากเลยครับเนี่ยลื่นไหลเลยนะครับ ครับเวลาเราทำท่าทางอะไรครับมันก็จะไม่มีสิ่งกีดขวางอะไรเลยครับ
ครับ
ไถเลยครับไถ
รถก็ไม่ค่อยวิ่งใช่ไหม
ใช่ครับ ไถสนุกสนานเลยครับ
เป็นกีฬา
ไม่มีอะไรติดเลยครับ ลื่นดีครับ ลื่นดี มากเลยครับ
แจ๋วไหมแจ๋วไหม
แจ๋วเลยครับ รถมาครับ นี่ครับ เราจะมาสอนนะครับวิธีข้าม สิ่งกีดขวางนะครับ นี่ครับ เราแป๊กขึ้นมานะครับ แล้วก็ปาดไปเลยครับ ปาดให้สุด แล้วก็แป๊กขึ้นมาครับ แล้วมันก็จะลอยข้ามนะครับ
เหรอ
สำหรับ
ทำได้เหรอทำได้เหรอลูก
มือใหม่ก็ต้องไปฝึกนะครับ ฝึกมาก
แล้ววีโก้เก่งยัง
เก่งแล้วครับ
ลองสิ
โอเคครับ
ลองสิ
ดูกันเลยนะครับ
อ่า ผ่านไหมนี่ถือว่าผ่านไหม ผ่านไหมเมื่อกี้เนี่ย
อะไรนะครับ
ผ่านไหม
ผ่านอยู่นะ แต่ว่ามันยังติดอยู่นะครับ
อ๋อมันติดอยู่
ครับ
เอาใหม่
ดูกันเลยนะครับ
มาเลย อ๋อ ก็ถือว่าได้อยู่นะสำหรับมือใหม่
มันติดอะไรนะ อ๋อติดก้อนหินอีกแล้ว มันยังมีเศษเล็กๆอยู่นะครับ เราต้อง เงินนี้ครับไม่มีก้อนหินแน่นอนครับ ดูนะครับ
ลองใหม่อีกรอบ
ดูครับครั้งนี้ไม่พลาดแน่นะครับ
เนี่ย <laughs>
ยังไม่ได้เลยนะครับ
เอาใหม่เอาใหม่
อีกรอบนึงครับ
ท่านี้ยาก ใช่ไหม
ใช่ครับ
ข้ามสิ่งขีดขวางบ่
แต่มันยังมี พวกนี้อยู่ ครับมันยังมีรอยแตกอยู่นะครับ ไม่เป็นไรครับ
ลองเอาฝั่งนี้ไหม
ฝั่งนี้ครับ
เออ
ได้เลยครับ
อ่ะลองดู ไม่ได้ไม่เป็นไรท่านี้ยากกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็
จบไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องบ้านน้อยสอนลูกแม่ผมด้วยนะครับ